สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแต้วเผยภาพคุณพ่อสุดเท่ต้นโผล่คอมเมนต์แฟนๆกระหน่ำถูกใจจากกรณีที่นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์สูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์ภายหลังประสบอุบัติเหตุเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาจนต่อมาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนในวงการบันเทิงร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมากซึ่งล่าสุดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต้วได้รำลึกถึงคุณพ่ออีกครั้งโดยการโพสต์ภาพครั้งที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่พร้อมระบุข้อความว่าไปเก๊กหล่ออยู่ที่ไหนนะซึ่งอดีตแฟนหนุ่มต้นอาร์ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหัวใจสีขาวท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดหัวใจจนติดท็อปคอมเมนต์ของภาพด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ